สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็จะพาเข้าป่านะครับ เข้าป่าวันนี้มาที่ป่าข้าวโพด จะไปตามหากล้วยป่าที่ก้านแดงนะครับ พอดีมีพี่เขาสั่งไว้2ต้นนะครับ บอกว่าจะให้ต้นละ 1,000 นะครับ แต่เป็น 1,000 จ๊าดนะ โอเคครับ ไปด้วยกันเลยครับ ว่าจะมีอะไรให้เจอบ้างนะครับวันนี้ครับ นี่เคยกินไหมครับ ลูกนี้ เพกานะครับ ลิ้นไม้ นี่ครับ ฝักใหญ่มาก รสชาติหวานน่าดูเลยนะ โอเคครับ แอมลาบนะ เดี๋ยวไปกันต่อเลย ข้าวโพดก็เสียหายเยอะอยู่นะ ฝนตกหลายวัน เนี่ย ธรรมชาติน่ายนมาก ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่ ตอนนี้ผมก็เจอกล้วยด่างแล้วนะ อันนี้น่าจะด่างยาฆ่าหญ้านะ <laughs> มัน อุ้ย น้องเขาขาดเลยน้องเขาอะ หรือว่าด่างจริงนะ ไม่ใช่หรอกแม่ นี่ก็ก้ามกุ้งนะครับ นี่คือต้นผักหนามนะ ใบจะแบบนี้แหละ เจอกล้วยไม่ได้อะช่วงเนี้ย ต้องจับ ต้องบาย ด่างไหมเนี่ยแบบเนี้ย ก้านมันแดงด้วยนะ โตขึ้นน่าจะหายนะดูแล้ว ความแดง มองไกลๆเหมือนจะเป็นกล้วยด่างนะ ฮิ ใช่หรือเปล่า มีลุ้นมีเหลือม แต่ดินมันหล่มมากเลยนะ มีลุ้นมีเหลือม แวบ เฮ้ย ใช่ไหมนะ ใช้กล้องซูมเข้าไปนะ แต่คนยังข้ามไปไม่ได้เพราะว่าดินมันหล่มมากเลย เรียนยิมนาสติกมานะ อุปกรณ์การทรงตัว <laughs> ได้อยู่ รอดแล้ว เรื่องไม้นามีอยู่ทุกที่เลย แต่ไม่ด่าง ดอกมันก็สวยอยู่นะ กล้วยด่าง ด่างน้ำตาลนะอันเนี้ย ต้นประมาณ 150,000 นี่ บางใบก็ไม่ได้ด่างนะ อันนี้น่าจะเป็นหลังเต่านะ ที่มัน หรือว่านนางพิมพ์ใช่ไหม ที่มันเหมือนหลังเต่าอะ โตมาแล้ว <laughs> ลายมันก็เหมือนจะหายนะ แต่จะใช่บอนหลังเต่า มาเจอต้นผักหนามนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ นี่คือต้นผักหนามนะ ยอดมันยังไม่ออก นี่ครับ น่าจะด่างมั้งเนาะ ถ้าด่างแล้วก็มีราคาอ่ะ รวยอีกแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนแล้วนะ นี่ สวยงาม ผักหนามนะครับ ผักหนามนี่มันจะเกิดตามเนี่ยพื้นที่ที่มันแฉะๆแบบนี้แหละ ส่วนนี้ก็เป็นบอนอะไรนะ น่าจะเป็นพืชตระกูลเผือกนะ ตระกูลเผือกนะ ไม่ใช่ต่อมเผือก นี่ครับ นี่ก็คือผักหนามนะ ใบมันก็จะสวยงามอยู่ เดี๋ยวไปดูกล้วยดีกว่า มันจะก้านสีแดงไหม เพราะว่าพี่เขาบอกว่าอยากได้กล้วยป่าที่มันก้านสีแดง อันนี้ไม่แดงนะ แดงแต่ด้านหลัง นี่ <laughs> อันไหนด้านหน้าด้านหลัง <laughs> งงไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วนะฮะสมอง น่าจะเจอแล้วนะครับ กล้วยก้านแดงนะ ที่พี่เขาอยากได้ นี่ครับ เป็นกล้วยป่านะ ใช่ป่ะเนี่ย แดงๆ แดงหมดเลย นี่แหละบอกว่าอยากได้ จะเอาสองต้น เหมือนกัน บอกว่าให้ต้นละ 1,000 แต่เป็น 1,000 จ๊าดนะ โอเค ก็พอได้อยู่นะ ต้นเล็กก็มีนะ อันนี้ไม่แดงนะ อันนี้เป็นข้าวม้งนะครับ ที่ปลูกอ่ะ ข้าวพันธุ์ม้งไม่ต้องการน้ำมาก เดี๋ยวขายข้าวโพดหมดนี้ก็รวยแล้วนะครับ เออ นี่ไง ผักหนาม นี่ไงครับ ผักหนามที่มันกินได้นะ นี่แหละยอดมันเป็นแบบเนี้ย เก็บไปเลย นี่นะครับ นี่คือต้นมัน ต้นนี้ก็กินได้อยู่นะ นี่แหละ ใบไม่ได้ด่าง แต่ไม่เป็นไรครับ เราเน้นที่ยอดมัน เจอน้องปูตัวนึงนะ จะบอกให้ว่าการจับปูอะจับยังไง นี่ครับ อ้อมเข้าทางหลัง มันสู้นะเนี่ย ไม่ใช่ไม่สู้นะ แวบ เสร็จ แค่นี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นี่ เรียบร้อย ได้หนึ่งแจ่วแล้วนะ ไปกันต่อครับ โอ้โห รับไม่ทันนะ รอบนี้จะรับให้ทันนะ ไม่ทันครับ โอ้โห แล้วครับ นี่คือกล้วยด่างนะครับ พูดเล่น ตอนนี้ผมบ้ากล้วยด่างหนักมากเลยนะ ผมชอบมาที่ป่ากล้วย ถ้าไม่มีกล้วยด่างแล้วก็เอาหัวปลีนะครับ ก่อนนี่นะครับ หัวปลีที่ได้นะครับ วันนี้นี่ กล้วยมันไม่ด่างก็เลยต้องเอาหัวปลีไปแกงซะหน่อยนะครับ นี่ครับ สวยงาม ตบมือ นี่ครับ แล้วก็มีผักหนามนะ ผักหนามก็เอาไปจิ้มน้ำพริก แล้วก็นี่ครับ ผักเพกาครับ เดี๋ยวคงต้องกลับแล้วนะครับ วันนี้มันค่ำแล้ว แล้วก็กลัวผีด้วย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้มันค่อนข้างไร้สาระนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยมี <laughs> ก็ไร้สาระทุกคลิปนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็คลิปหน้านะครับ ผมมีแผนว่าจะไปที่กล้วยผานะครับ กล้วยผาที่เดิมนะครับ พอดีมีพี่เขาโทรมา บอกว่าอยากได้กล้วยผานะครับ กล้วยผาที่เม็ดมันนะครับ ตอนนั้นคือมันยังไม่สุกนะ เดี๋ยวผมจะไปดูอีกรอบนึงนะครับ พอดีจะได้ส่งให้พี่เขาไปเพาะด้วยนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่างๆที่ผ่านมาด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ